งานที่นั่นนะครับเวลาพวกกองถ่ายเขาก็ต้องมีแล้วปาร์ตี้เราโตแล้วผู้ใหญ่
ปกติโตแล้ว
โตแล้วดื่มได้ใช่ไหมครับก็จะมีอะไรครับไอคิวที่แบบว่าเวลาเรา
ดื่มได้
celebrate เหมือนกับว่าสำเร็จแล้วนะปิดกล้องแล้วละครเราเรตติ้งดีจังเลยก็จะเป็นไป๋จิ่วนี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าจากที่ดูข้อมูลมานะคือแบบว่าเป็นแหล่งน้ำที่ระดับโลกเลยยูเนสโกการันตีแล้วก็มีทำพันจากธัญพืชอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าวัตถุดิบเนี่ยเขาดี
ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่าเออต่อไปนี้การ celebrate ของเราเนี่ยก็จะแบบ healthy แล้วก็สนุกสนานไปด้วย
เดี๋ยวพี่ก็สนุกสนานไปด้วย
healthy ด้วยอ่าแบบดื่มแล้วก็ไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะพี่ก็บอกว่าเออ刚才就是他讲的已经听说过呃关于这个白酒是吗？有时候就是在呃中国就是呃拍呃就是拍戏剧是吗？呃结束的时候他就用这个白酒为了庆祝，就是表示呃结束了。然后他说是非常非常美味的，然后呃同时也为了健康，因为这个它有就是呃就是五种的五粮液的，就是呃粮食的。
นี่แปลเกินแล้ว
ค่ะกำลังนึกอยู่ว่าคำอะไร
โอเคครับผม
ค่ะอยากให้พี่ป้องพูดถึงบรรยากาศในงานในงานในนี้ก็ช่วยแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับก็ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับอู่เหลียงเย่ที่มาเปิดตัวในเมืองไทยอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
เดี๋ยวเรียกเรียนนี้
โอเค嗯，刚才就是他说热烈祝贺五粮液。
สนุกสนานกันแล้วขอให้ เฮงเฮงรวยรวยให้อยู่กับคนไทยไปนานๆครับอู่เหลียงเย่
OK，嗯，希望五粮液呃云彩滚滚，然后大吉大利，
ทุกคน
然后祝就是非常非常在泰国的市场成功。啊，โอเคก็จะปรบมือให้พี่ป้องด้วยนะคะ นี่
ขึ้นมาเลยดีกว่า
ขึ้นมาเลย
ขอบคุณด้วยเป็นแบบว่า
ค่ะ
อ่าเขาเรียกอะไรเอ่อ ละอาจารย์ไม่ไงนะ
อ่ะล่ามล่าม
มัน
อะไรพี่
โอ้ยลืมได้ไงเราก็เรียกชอบเรียกอาจารย์เลยนะ
老师
เราชื่อเออตอนอยู่ที่กองถ่ายอ่ะทีมงานเรียกนักแสดงเราชื่อ
อ๋อใช่เหมือนเขาให้เกียรติไง
เออ เออเขินมากเลย
ใช่
เราชื่อ
เหมือนให้เกียรติอย่างเงี้ยเวลาพี่ไปไหนเขาจะเรียกเหล่าชื่อเวลาหนูไปเป็นพิธีกรทีมงานก็เรียกเหล่าชื่อ
ครับผม เราชื่อเหลาล่ะเราชื่อ
หมายถึงมีความรู้ความสามารถนะคะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับผม
โอเคค่ะพี่ป้องมีผลงานอะไรบ้างโปรโมทเลยสิใช่
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็มีละครจีนก็มี
อ๋อเหรอ
ครับปีหน้าปีหน้าก็จะมีละครก็มี
นี่หนูเคยไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้นะเขาเปิดละครที่ฉ่ำมากเลยค่ะ ซีซีที
ใช่ครับ
วี
น่ารักมากซ้ำแล้วซ้ำอีก
ใช่
ตามไม่ได้ด้วย โอเคเราเล่นเฮ้ยขอบคุณทุกคนขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอข้างล่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณพี่ป้องด้วยนะคะ ขอบ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มุ่งมั่นในการส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมของจีน โดยเฉพาะของสุราไป๋จิ่วของอู่เหลียงเย่ค่ะ ก็ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมโปรโมทในหลากหลายประเทศ ซึ่งครั้งนี้อย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปนะคะว่าเป็นการจัดการโปรโมทและการนำเข้าสุราไป๋จิ่วค่ะของอู่เหลียงเย่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ในฐานะตัวแทนเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจค่ะที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะคะจากชาวไทยนะคะซึ่งอีกสักครู่เดี๋ยวก็จะมีศิลปินท่านหนึ่งที่ขึ้นมาด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทางผลิตภัณฑ์อู่เหลียงเย่ค่ะพร้อมที่จะมุ่งสู่การสร้างแบรนด์ระดับโลกค่ะ ที่สะท้อนถึงคุณภาพ รวมทั้งเอกลักษณ์นะคะสำหรับในประเทศไทยเนี่ย ทางอู่เหลียงเย่เตรียมนำเสนอวัฒนธรรมสุราไป๋จิ่วและเรื่องราวของความสัมพันธ์อันดีงามนะคะ ระหว่างจีนและไทย ผ่านความร่วมมือกับบริษัท Galaxy Entertainment จำกัดค่ะ และนี่คือเรื่องราวอันน่าประทับใจ The Story of อู่เหลียง
是我们中国宋代文学当中最标志的梅花瓶演绎而来。
ซึ่งได้รับการสืบทอดการหมักและการกลั่นมาตั้งแต่ในสมัยราชวงศ์ซ่งและมีการดีไซน์ที่นำเอาความงามเอกที่เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมจีนผสมผสานเข้าไว้ด้วยกัน
在经典的三灵和五灵当中，还体现了我们的龙凤精神。
นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีการนำเอาวัฒนธรรมด้านการหมักและการกลั่นอันเป็นเอกลักษณ์และสะท้อนถึงความเป็นหงส์ในประเทศจีน
这几款酒呢，都将会作为限量提供给我们的海外市场。
ซึ่งถือได้ว่าเป็น Limited Edition ที่เราผลิตออกมาเพื่อตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะ
比如说，我们的经典三零和经典五零，在全国的每年生产总量不会超过一万瓶。
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อสามสิบ รุ่น สามสิบ และรุ่น ห้าสิบ เนี่ย ในความเป็นจริงแล้วในประเทศจีนเนี่ยเราผลิตไม่เกิน หนึ่งหมื่น ขวดต่อปี
因此，这些珍贵的酒应该留给我们值得珍惜的人。
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเนื่องด้วยปริมาณที่เราสามารถผลิตได้อย่างจำกัด เราจะเก็บความ limited อันนี้ไว้ให้กับตลาดต่างประเทศ
相信呢，这些我们的经典将会给我们泰国的各位朋友带来你们更经典的未来和经典的可希望。
อู่เหลียงเย่ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำเอาความคลาสสิกนี้นำพาความสวยงามและความสุขมาให้กับชีวิตของทุกท่าน
今天的发布会呢，有一场五粮液老酒的拍卖仪式。
นอกจากนี้แล้วงานเปิดตัวในวันนี้ยังมี session ของการประมูลอู่เหลียงเย่ด้วย
它是专门为了纪念我们中国成立七十五周年华诞，并且也是我们中泰建交五十周年。
ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดี เพราะว่าปีนี้เป็นปีครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน และในปีหน้าจะเป็นวันครบรอบการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทย
ที่เชื่อมโยงผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติ ผ่านรสชาติและเรื่องราวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอสู่ตลาดไทยในครั้งนี้ได้แก่ อู่เหลียงเมลโล่ อู่เหลียงเตอกู อู่เหลียงคริสตัล โดยจะเริ่มวางจำหน่ายผ่านร้านค้าโมเดิร์นเทรดและร้านค้าส่งทั่วประเทศ
ผมแนะนำตัวกันเลยนะครับผมชื่อท็อปนะครับธนิตวานิชมนันท์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการประมูลในค่ำคืนนี้ต้อนรับผู้มีเกียรติอย่างเป็นทางการเข้าสู่อูหลิงเย่ Thailand Press Conference ครับว่าชิ้นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าล้ำค่าแล้วก็ประเมินค่าไม่ได้ผมขอของมาตรงนี้ได้ไหมครับผมประมูลหน่อยแล้ว สำหรับของที่จะมาประมูลในวันนี้บอกเลยว่าประเมินค่าไม่ได้ครับเพราะเป็นเหล้าเก่าแก่ที่สุดนะครับของอูหลิงเย่ รุ่นแสนหนึ่งหมื่นครั้งที่ หนึ่ง สองแสนหนึ่งหมื่นครั้งที่ สอง สองแสนหนึ่งหมื่นครั้งที่ Congratulations number two on the stage please ขอเรียนเชิญหมายเลขสองด้านบนเวทีเลยนะครับผม
กันนะคะ 好的，今天我们齐聚一堂，有请。
翻译我这句话呀，各位朋友，让我们举杯五粮液。